สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำพริกกันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยที่สวนของเรานะคะ มีต้นมะขาม แล้วเขาออกฝักออกลูกมาเยอะมากๆเลย คุณพ่อเราไปเก็บมานะคะ เป็นมะขามอ่อนที่รสชาติเนี่ยเปรี้ยวมากๆ แล้วก็ ถ้ารับประทานเปล่าๆเนี่ยก็แทบจะรับประทานไม่ได้เลยนะคะ ต้องจิ้มพวกน้ำปลาหวานหรือว่าพริกเกลือนะคะ แต่ว่าพอรับประทานแบบนั้นแล้วมันเบื่อ เราก็เลยจะเอามาทำเป็นน้ำพริกกันนะคะ ก็เป็นน้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับที่เราจะทำให้ดูในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในการทำน้ำพริกของเราวันนี้เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมีมะขามอ่อนค่ะ เราใช้มะขามอ่อนนะคะ ประมาณ 3 ฝัก หรือว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 100 กรัมนะคะ มีกระเทียมไทยกระเทียมจีนค่ะ หรือว่ากระเทียมไทยก็ได้นะคะ ประมาณ 6-7 กลีบ แล้วก็หอมแดงนะคะ 2 หัว มีหมูสับ 100 กรัมค่ะ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำปลากับน้ำตาล ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้เองตามชอบเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมด เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากเอามะขามของเราเนี่ยไปล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็เอาเขามาขูดเอาเปลือกแข็งๆออกนะคะ ใช้มีดเนี่ยขูดๆไอ้ตัวที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยออกให้หมดเลยนะ แต่จริงๆบางคนน่ะเขาก็กินเข้าไปทั้งเปลือกเลยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ น้ำพริกของเราเนี่ยมีความแข็งๆแล้วก็ด้านๆไม่อร่อยนะคะ แต่ว่า ก็แล้วแต่คนนั่นแหละ ถ้าชอบแบบปอกเปลือกก็ปอก ไม่อยากปอกก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะ พอเราขูดเอาเปลือกออกแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปล้างให้สะอาดอีกทีนึง แล้วก็ค่อยนำเขามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพราะว่า เราต้องหั่นให้เขาเล็กลงหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปตำนะ ถ้าเราใส่ไปตำทั้งที่เป็นฝักใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย มันจะตำได้ลำบากนะคะ หั่นเขาเป็นท่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นหอมแดงกัน หอมแดงของเราวันนี้เนี่ยลูกมันใหญ่นะคะ แทบจะเป็นหอมแขกไปแล้วนะ เราก็เลยต้องหั่นเขาให้เล็กนิดนึง เวลาที่เรา เอาไปตำเนี่ยมันจะได้ไม่ยากนะคะ พวกหอมเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้หอมที่มันลูกเล็กๆเนี่ยก็ใส่ให้มากกว่า2หัวได้เลยนะคะ จะใส่เป็น10หัวเลยก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำน้ำพริกกันเลย อันนี้จะเป็นพริกแห้ง ซึ่งเราลืมบอกไปในส่วนผสมตอนแรกนะคะ ก็เพื่อนๆจะใช้พริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้ แต่ว่าเราชอบพริกแห้งเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันหอมดีนะคะ แต่ใช้พริกสดก็ได้ไม่ติดนะคะ เราก็จะตำพริกเอาตามความเผ็ดที่เราชอบได้เลยนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ตำให้เขาพอแหลกๆ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่มะขามอ่อนของเราลงไปเลย แล้วก็ตำค่ะ ตำให้มะขามของเราเนี่ยเละละเอียดไปเลยนะคะ พอเราตำจนมะขามเริ่มเละๆแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมจีนลงไปนะคะ จริงๆแล้วกระเทียมเนี่ยก็ใช้ ถ้าใครสะดวกใช้กระเทียมไทยก็ใช้นะ กระเทียมไทยเนี่ยเขาจะหอมกว่า กลิ่นจะแรงกว่ารสจะแรงกว่านะคะ แต่ว่าเราใช้กระเทียมจีนเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่กระเทียมจีนแล้วก็มันแกะง่ายสะดวกดีนะคะ ตำให้หอมแดงกับกระเทียมเนี่ยละเอียดเข้ากันกับตัวมะขามเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำจนเขาเข้ากันดีแล้วนะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ ใส่กะปิลงไปนะ แล้วก็ตำต่อให้กะปิกับตัวน้ำพริกของเราเนี่ยเขาเข้ากันดีนะ พอเราตำจนกะปิเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หมูสับของเราลงไปตำด้วยกันได้เลยนะ จริงๆอ่ะเนื้อสัตว์เนี่ยในตัวน้ำพริกมะขามอ่อนเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเนื้อเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะ บางบ้านเขาก็จะใช้เป็นกุ้งแห้ง บางบ้านก็กุ้งสด บางบ้านก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆอีกเช่นกันนะคะว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนาะ ใครชอบเนื้อกุ้งใส่กุ้งไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้อยากกินเนื้อสัตว์แค่เอามะขามมาตำๆแล้วก็ปรุงรสชาติก็ได้เหมือนกันนะคะ พอเราตำจนเนื้อหมูสับเข้ากันดีกับน้ำพริกเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วเนี่ยนะ เราก็จะเอาน้ำพริกนี้เนี่ยนะคะ ไปผัดในกระทะให้เขามีความสุกแล้วก็แห้งนะคะ ถ้าใครชอบน้ำพริกแบบมีน้ำแฉะแฉะแยะแยะเพื่อนๆสามารถเอาน้ำล้างครกเนี่ยนะคะ ไปเติมในน้ำพริกของเราได้นะ แต่ว่าเราอยากกินแบบแห้งๆ คั่วแห้งๆเลยนะคะ เวลาเก็บมันจะได้เก็บได้นานหน่อยนะ เราก็เลยไม่ได้ใส่น้ำ ไม่ได้ใส่ให้ตัวน้ำพริกของเรามันแฉะเป็นน้ำนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดเดียวก็พอนะ แล้วก็ใส่น้ำพริกของเราลงไปผัดเลย โดยไฟที่เราจะใช้ผัดเนี่ย เราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเนื้อสัตว์ที่อยู่ในน้ำพริกของเราเนี่ยเขาจะสุกดีนะคะ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็นานหน่อย ถ้าเป็นเนื้อกุ้งอะไรอย่างเงี้ย กุ้งแห้งอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาผัดแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ความแห้งของน้ำพริกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะว่าเราอยากให้มันแฉะมันแห้งแค่ไหนนะคะ พอเรา ผัดจนน้ำพริกแห้งแล้วเนี่ยเราก็ปรุงรสชาติค่ะ แต่ก่อนจะปรุงแนะนำให้เพื่อนๆชิมก่อน เพราะว่ากะปิแต่ละยี่ห้อแต่ละบ้านรสชาติต่างกัน บางบ้านเค็มมาก บางบ้านเค็มน้อย บางบ้านเค็มกำลังดี เพราะฉะนั้นเราต้องชิมก่อนนะคะ ถ้าปรุงไปเลยแล้ว รสมันจัดเกินไปเนี่ยจะแก้ไขได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ชิมปุ๊บก็เติมน้ำปลากับน้ำตาลไปเลย จริงๆน้ำตาลเนี่ยปกติเขาใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บกันนะคะ แต่ว่าเราหมดก็เลยใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ผัดจนเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีนะคะ ชิมแล้วได้รสชาติที่ถูกใจ เราก็สามารถนำเอาน้ำพริกมะขามอ่อนของเราในวันนี้มาจัดเสิร์ฟได้เลยนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายรสชาติอร่อย รสชาติจัดจ้านเหมาะสำหรับคนไทยแท้ๆเลยนะคะ เขาจะมีความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ด แต่หลักๆก็คือจะเป็นเปรี้ยวนำนะคะ รสชาติเนี่ย ถึงอกถึงใจจริงๆเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน เผื่อใครมีมะขามอ่อนที่บ้านเยอะๆ ก็ลองเอามาทำรับประทานดูนะคะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาที่สวนครัวลงคลิปเนี่ยเขาจะได้แจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าเราจะลงคลิปใหม่ๆทุกวันตอน1 ทุ่มนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ